สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางด้วยจ้า ขอบคุณถูกการรับชมขอบคุณถูกการติดตามเนาะจ้าขอบคุณถูกการกดไลค์กดคอมเมนต์จ้า มาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาวันจันทร์จ้าวันที่หกเดือนสิบเอ็ดจ้าสองพันห้าร้อยหกสิบหกมาพบกับแนวทางของแอดจอยพารวยคือเก่าและก็ตามเคยจ้า อาก่อนสิไปรับชมลาวพัฒนาของวันที่หกวันจันทร์มื้อนี้นอกจากกระเดียวมาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนจ้าวันที่สามวันศุกร์ที่ผ่านมาจ้าให้เข้าตัวใดแบบใดก็สิได้เข้าใจกันเนาะจ้าอ่าหรือว่าพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆเนาะจ้าถ้า ยังบ่เข้าใจก็คือสามารถรับชมย้อนหลังได้จ้าแนวทางของแอดจอยมีให้รับชมย้อนหลังได้จ้าแต่ก็อ่ะเบิ่งวันที่ ให้เรียบร้อยเนาะจ้าเพราะว่าแนวทางแต่ละแนวทางก็มีวันที่บ่งบอกเรียบร้อยจ้า สำหรับลาวพัฒนาผลของวันที่สาม สุดเด่นนี่แอดจอยให้เด่นอยู่ที่ ห้ากับหกวิ่งลูดสำหรับผลจ้าหกตัวออก หนึ่งสอง สองสองสองสี่ โอ้โห อ่ะสำหรับแนวทางของเฮาสุดเด่นนี่พลาดไปเนาะจ้าหากับหกหาหกบ่มาเนาะจ้าแต่ว่าแนวทางของเฮาเข้าบนเนาะจ้าบนออกสองสองสี่จับคู่เข้ากันไปตรงๆ สองสี่อยู่ในชุดกันจ้า โอ้โหสุดปังเด้อจ้ามากันได้แบบตรงๆตัวเน้นเต็มเต็มจ้า สำหรับสูตรสามตัวผ่านไปจ้าโอ้โหมาตองเลยเนาะประหยัดตัวเลขออกคักเนาะจ้ามาเลขได้แค่สามตัวเองเนาะจ้ามีหนึ่งมีสองมีสี่ โอ้โหสำหรับสองสองงวดก่อนกับมามา มาบนเนาะจ้างวดนี้มาเนี่ย สลับเนาะจ้าแนวทางโอ้โหมีแต่สองกับสี่กับหนึ่งเนาะจ้าอ่ะแนวทางมาเลขได้แค่สามตัวแต่ว่างวดนี้วันที่สามเดือนสิบเอ็ดลาวพัฒนาของเฮายังปังได้อีกเนาะจ้ายังเข้าได้อีก ยินดีกับคนติดตามด้วยจ้ามากันแบบตรงๆตัวเน้นเต็มๆอยู่ในชุดกัน สำหรับลาวพัฒนาของเฮาช่วงนี้มาได้ต่อเนื่องเด้อจ้ายังบ่หลุดเนาะจ้าวันที่สามวันที่หนึ่ง วันที่สามสิบเว้นกันแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยมาตองสองเนาะจ้าศูนย์ศูนย์หนึ่งสองตองสองนี่วันที่ยี่สิบเจ็ดนี่พลาดไปเนาะจ้า อ่ะมาได้แบบต่อเนื่องฟังกันได้แบบต่อเนื่องจ้าตามกันต่อรุ่นกันต่อกับ ลาวพัฒนาของวันที่หกวันจันทร์มื้อนี้แนวทางสิ มาให้ตามสูตรหรือบอสิปังให้อีกหรือบอรอรุ่นไปด้วยกันจ้าถ้ามักถ้าชอบคอยตามเด้อจ้าถ้าบ่มักบ่ชอบอันนี้ก็สามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้า ตัวเลขมีเขามีรุดจ้าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ไว้ด้วยจ้า สำหรับ ลาวพัฒนามื้อนี้สุดเด่นให้เด่นอยู่ที่ หกกับเจ็ดวิ่งลูดจ้า หก เจ็ดอ่าสายวิ่งสายลูดมักตัวใดชอบตัวใดกะลองพิจารณาเบิ่งได้เนาะจ้าเด่นสองตัวจ้าแอดจอยให้เด่นสองตัวเด้อจ้าหกกับเจ็ดวิ่งลูดจ้า อ่าสายวิ่งสายลูดเนาะจะถ้ามักถ้าชอบกะพิจารณาเบิ่งได้จ้าจับคู่เด่นหกวิ่งรูดหกมี หกเจ็ด หกแปด หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ อันนี้เจ็ดเก้าเนาะจ้ะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง กันจ้า สำหรับสูตรกันก็อย่าลืมเบิ่งเด้อจ้าพอสูตรกันก็เป็นเลขเด่นตัวที่แอดจอยคำนวณได้คือกันจ้ะแต่ว่ากันนี่คือจับให้จับคู่ออกมาให้แค่สามคู่เองเนาะจ้าอ่าสำหรับการจับให้แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง สามตัวจ้า หกหกแปด สอง หกเก้า หนึ่งเจ็ดสอง เจ็ดแปดศูนย์ นี่คือสูตรสามตัวสำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้าสามตัวเขาเน้นอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดสองกับ สองหกเก้า กันขอเน้นอยู่ที่แปดสอง เจ็ดสอง เจ็ดหนึ่ง หกเก้า กับ หกแปดละกันจ้า สำหรับแนวทางลาวพัฒนาของวันจันทร์มื้อนี้ตามนี้เลยจ้ามักตัวใดชอบตัวใดกะลองเปรียบเทียบพิจารณาเบิ่งได้นอกจากถ้ามักถ้าชอบคอยตามบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้จ้า ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนอกจากเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจ้าสำหรับสายหุ้นแอดจอยลงให้ตั้งแต่เมื่อคืนเนาะจ้าสนใจแนวทางใดก็สามารถรับชมย้อนหลังได้เลยจ้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า